เฒ่าเฒ่าเฒ่า ข้อยอยากกินมะขามแม่เฒ่า ข้อยเฮ็ดน้ำพริกปลาร้ามานี่ เหนียวเข้มข้นคักเลย ข้อยอยากกินมะขามน้อยแม่เฒ่า
เอาก็ไปต่อยเอาตั๊วอยู่ต้นได้มะขามน้อย
เอาจะไปขึ้นให้ข่อยแหน่บ่ได้บ่
โอ้ย ข่อยบ่กล้าขึ้น ข่อยขึ้นต้นไม้บ่เก่ง ข่อยย้านข่อยตก
เอาไปขึ้นให้ข่อยแหน่ ข่อยอยากแหม
โอ้ย
ลูกอยากนี่นะ ลูกอยากนี่นะ
ก็ลูกอยาก ก็เอาไม้ไปต่อยเอาก็ได้ ไม้มันสิอึดตือ หาไม้ไปต่อยเอาคราวเดียวมันสิ
โอ้
ยากเย็นซะขนาดไหนเดี๋ยวนี้
โอ้ ตกลงจะสิบ่ไปขึ้นให้ข่อยบ่
โอ้ย ข่อยขึ้นต้นไม้บ่เก่ง ข่อยย้านข่อยตก ก็ยังว่า
เออ บ่เป็นหยังดอก เออ นั่งอยู่นี่แหละ
เอาไม้ ไม้ไปต่อยเอาไป
เออ อยู่นี่ละ
โอ้
อ่ะ ดี ได้ดอก โอ้ ได้มาแล้วเฮ้ย
เอา
ได้กินแล้ว
เอา เจ้าได้มะขามมาแล้วติ
ได้มาแล้ว ส่ำนี้ก็อิ่มแล้วข่อยหั่น บ่ต้องหลายผักดอก
เจ้าไปจังได๋ เจ้าได้มานี่ เจ้าขึ้นติ
เอา ข่อยบ่ได้ขึ้นนะ
เอ้า บ่ได้ขึ้น เจ้าต่อยเอา
ต่อยก็บ่ได้ต่อย
โอ้ย อยู่ดีมันสิหล่นลงมาได้จังได๋นี่
มันบ่ได้หล่นลงมาเองดอก
เอ้า เจ้าไปเฮ็ดจังได๋ มันคือได้มา ขึ้นก็บ่ได้ขึ้น ต่อยก็บ่ได้ต่อยเนี่ย เ
อ้า ข่อยเอิ้นพ่อใหญ่ข้างบ้านลาวมาขึ้นให้
เอิ้นพ่อใหญ่ข้างบ้าน
แม่น
โอ้ พ่อใหญ่นี่ก็ใช้ง่าย อุบาทว์อุบายเนาะ
แม่น ใช้ง่ายๆ ตั๊ว
โอ้ เจ้าจังได๋ค่อยไปหารบกวนลาวเดี๋ยวนี้เนาะ หารบกวนเพิ่นเนาะ หารบกวนคนอื่นเว้ย
เอ้า คนอื่นอยู่ไส
เอ้า ก็คนอื่นตั๊ว เฮาบ่ได้ไปคุ้นเคยหยังกับลาวกะด้อกะแด้ แต่เว้าก็บ่ได้เว้ากันจักเทื่อ
เอา ก็แม่นแล้ว เจ้าหั่น เจ้าน่ะบ่คุ้นเคยกับลาวอยู่ดอก แต่ว่าข่อยน่ะคุ้นเคยกับลาว
เออ คุ้นเคยกับลาวแต่หึงนี่
คุ้นเคยกับลาว ข่อยเอิ้นใช้ลาวตลอด เวลาเจ้าบ่อยู่นี่ข่อยเอิ้นใช้ลาว ลาวใช้ง่ายง่ายเฒ่าเอ้ย
โอ้ ใช้ง่าย
เออ พับที่นงที่นอนลาวเฮ็ดให้เบิดเจ้าบ่อยู่น่ะ
โอ้ ที่นอนอีก
เฮ็ดให้เบิด ซักผงซักผ้าข่อยเวลาเจ้าบ่อยู่น่ะ ลาวมาเฮ็ดให้เบิดเด้เฒ่า ลาวใช้ง่ายง่ายตั๊ว
ไปกรุงเทพฯ สองสามเดือน
เออ ลาวมาเฮ็ดให้เบิด
เฮ็ดให้เบิด
เออ มันดีแล้วแหละ มีคนมารับผิดชอบหั่นมันดีแหละ
โอ้
เออ ลาวมาเฮ็ดให้เบิดตั๊ว
ลาวเฮ็ดอีหยังให้แน่ล่ะ
โอ้ย ลาวก็เฮ็ดหลายอย่างนี่ ลูกในท้องนี่ลาวก็เฮ็ดให้เจ้าได้เดี๋ยวนี้
ลูกในท้องนี่
เออ ลาวก็
เฮ็ดให้ข่อย
เออ ลาวเฮ็ดได้หลายอย่างอะ ผู้ใหญ่นี่ โอ้ ลาวขยันคือหยังนี่ตั๊ว
โอ้ เฮ็ด
เออ บ่คือเจ้าเด้ เจ้าหั่นขี้คร้าน
โอ้ ข่อยสิสบายโพดแล้วเนาะ
เออ นี่เนาะ สบาย เจ้าหั่นสบายนี่ นั่งอย่างเดียวนี่ เห็นบ่นี่ บ่ได้เฮ็ดหยังนี่ เออ ข่อยไปก่อนเด้อ เดี๋ยวข่อยกินแล้วปั๊บ ข่อยสิเอิ้นลาวมาเมี้ยน เออ โอ้ ข่อยสิเอิ้นลาวมาเก็บถ้วยเก็บบ่วง